สวัสดีครับผมแมงแกะ Channel นะครับ หลังจากไปหาหอยมาแล้วครับนี่ที่มาแวะอัน ร้านเกาหลีนะครับ ร้านเกาหลี แต่ว่าขายของไทยนะครับ ไปเข้าไป มีรถบ่ เดี๋ยวให้เข้าไปเบิ่งนะครับ ว่า ร้านเกาหลี ที่ว่าขายของไทยนี่ที่มีแบบใดครับ ของหลายครับ ซื้ออย่าง บอก 안녕하세요
ผมมีมะเขือเทศมะเขือเทศไทยเหรอ
ซื้ออย่าง นี่ครับ ร้านเกาหลี แต่ว่าขายของไทยครับ โอ้มีอย่างหลายเลยครับคุณ
หกเปี้ยง
ครับมีทุกอย่างครับ น้ำปลาปลาหมึก กะทิ หน่อไม้ส้ม มาม่า
เห็นแล้วมันเป็นอะไรใหญ่
ปลากระป๋องครับ มีครบทุกอย่างนะครับของไทยครับ ของเกาหลีก็มีครับ อันนี้เป็นของเกาหลีนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของไทยนะครับ น้ำเฮบอกเฮบอยมีหมดเลยนะครับ นี่ครับโหระพาก็มีนะครับ
ซื้อเลยกับซื้อได้สองใหญ่
กะเพราแดงก็มีครับนี่ ของไทยก็มีนะครับ หลายครับโอ
อุ้ยนี่น้ำเข้มน้องถุงใหญ่
้ ครับ สีสวยก็มี คะน้า ผักชี อันนี้ผักแพรวครับอันนี้ผักแพรว โอ้มีทุกอย่างครับ ไปสด บอละ บักเมียกก็มีครับ ภาษาลาวเอิ้นบักเมียกครับ มะละ เพียบเลยครับ โอ้เยอะแยะครับของไทย ในร้าน เกาหลีนะครับ โอเคนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับฝากติดตามนะครับ
น้องชายเหรอ